สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ JK โน พาทุกท่านมารับชมบ้านที่ชะอำนะคะ จังหวัดเพชรบุรีค่ะทุกท่าน บ้านราคาถูกๆพร้อมพื้นที่กว้างๆนะคะ พร้อมที่ดินเลยนะคะ พร้อมบ้านหนึ่งหลัง ติดถนนเพชรเกษมค่ะทำเลทองเลยทีเดียวนะคะ ห่างจากตัวเมืองชะอำใช้ระยะเวลาเดินทางเพียง 10 นาทีเท่านั้นนะคะ อยู่ตรงข้ามกับการอาชีพวังไกลกังวลนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวค่ะทุกท่าน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำติดถนนเพชรเกษมขาล่องใต้นะคะ สามารถประกอบกิจการกันได้นะคะ เรียกได้ว่าทำเลทองกันเลยทีเดียวนะคะทุกท่าน ราคาค่ะ ราคาพิเศษนะคะ เพียง 5,900,000 บาทเท่านั้นนะคะ พื้นที่ 129 ตารางวาค่ะ หน้าบ้านนะคะกว้าง 20 เมตรเลยทีเดียวนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมพื้นที่จริงประกอบการตัดสินใจนะคะ เข้าไปรับชมทำเลกันก่อนได้นะคะ ติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ มีทั้งเบอร์โทร รายละเอียดและลิงก์ไลน์ของเจ้าของที่ดินแปลงนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้าไปได้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ